Zombie Apocalypse.
รีวิวนะครับการปลูกข้าวโพดนะครับข้าวเหนียวนะครับที่ได้ลงไว้นะครับเมื่อ ต้นเดือนก่อนนะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับด้านหลัง นะครับเป็นแปลงข้าวโพดนะครับที่เราได้ปลูกไว้นะครับเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่ปลูกเลยนะครับตั้งแต่ปลูกตั้งแต่แรกเลยนะครับ ครับก็พามาชมนะครับ ข้าวโพดนะครับที่เราได้ปลูกลงไปในแปลงทดลองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีฝักออกมานะครับ พันธุ์ก็ใช้พันธุ์ของ แฟนตาซีนะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง นะครับของ สอนแดงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เราได้ทำการทดลองไปสองรอบแล้วนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับผลผลิตก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า เราได้มีการทดลองไม่ว่าจะเป็นระยะนะครับ ระยะในการปลูกนะครับ จำนวนต้นที่ขึ้นในแต่ละหลุมนะครับฝักนะครับความสูงของต้นนะครับ รวมถึงการ ให้ปุ๋ยต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะได้ผลนะครับดีพอสมควรนะครับ ทางด้านนู้นก็จะ มีส่วนของลำต้นนะครับความสมบูรณ์นะครับก็จะน้อยลงนิดนึงนะครับเพราะว่าสภาพดินไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์นะครับเพราะว่าดินมีความโปร่งนะครับมีธาตุอาหารเยอะนะครับให้ปุ๋ยไปนิดนึงก็ สามารถที่จะให้ผลผลิตได้นะครับ ฝักค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นแฟนตาซี สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง นะครับก็คือในฝักของเขาจะมีหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีม่วง สีเหลืองนะครับ ที่เราเห็นอยู่สีน้ำตาลน้ำตาล นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวรอเวลาอีก นะครับประมาณยี่สิบกว่าวัน ประมาณยี่สิบห้าวันนะครับก็เดี๋ยวเรามา ดูอีกทีนึงว่าเมล็ดเขาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เริ่มจะมีฝัก ขึ้นมานะครับ ฝักก็จะ มีความสมบูรณ์นะครับพอสมควรนะครับไอ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ โตขึ้นอีกมาโตขึ้นนะครับก็จะเริ่มใส่ ยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สอง นะครับใช้วิธีการขุดหลุมแล้วก็ฝังลงไปในรากนะครับจะทำให้เขาได้ ได้ได้ปุ๋ยเยอะมากขึ้นนะครับได้โดยตรงนะครับปุ๋ยเราก็จะไม่โดนชะล้างด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแปลงทดลองนะครับที่เราได้ลองปลูกไป นะครับ บำรุงฝักนะครับ ให้ปุ๋ยบำรุงฝักก็คือ จะใส่ปุ๋ยนะครับที่มีสูตรหลังที่สูงขึ้นนะครับ สูตรอะไรก็ได้นะครับขอให้สูตรหลังสูงขึ้นเพราะว่าจะเป็นการบำรุงฝักนะครับของเขา นะครับความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ก็ จะทำให้ฝักนะครับมีจำนวนฝักมากขึ้นนะครับ ถ้าต้นสูงประมาณ ประมาณประมาณนี้ครับประมาณร้อยเจ็ดสิบ ประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็จะ มีฝักนะครับให้เรา นะครับสองฝัก นะครับ แต่ถ้าต้นเตี้ยกว่านั้นก็จะ ต้นเตี้ยกว่านั้นก็จะ มีแค่ฝักเดียวนะครับแต่จะเป็นฝักใหญ่ นะครับอันนี้ก็ปลูกง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะมี ผึ้งนะครับมาผสม นะครับมาผสมเกสรนะครับให้นะครับ อ่านะครับมีผึ้งมาผสมเกสรตอนเช้ามากเยอะมากนะครับตอนนี้เริ่มสายแล้วก็จะ หายไปนะครับอันนี้ก็สามารถปลูกได้ นะครับด้านล่างก็จะเป็น แคนตาลูป นะครับหรือว่าแตงไทยเราก็สามารถปลูกด้านล่างได้นะครับ ก็เป็นการผสมผสานนะครับ ครับมาต่อกันอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งสวนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเห็นด้านล่างนะครับก็จะมีต้นที่แข็งแรงแล้วก็มีฝักเยอะมากขึ้นนะครับ ครับ ก่อนที่จะมาเป็นผลผลิตแบบนี้นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเราปลูกเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ประสบการณ์ นะครับก็จะนำมาถ่ายทอดในการปลูกนะครับ ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับตอนนี้ต้นสูงมากนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบเซนติเมตรได้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากครั้งก่อนมากนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับสำหรับการปลูกในครั้งนี้นะครับก็จะได้ รับประทานข้าวโพดนะครับจริงๆนะครับตัวนี้ก็ มี นะครับ ฝักนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าใยนะครับที่ตรงฝักนะครับสังเกตความแก่อ่อนก็สังเกตที่ ใยของข้าวโพดนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะมีสองฝักนะครับ มีสองฝัก นะครับแสดงว่ามีต้นมีความสมบูรณ์มากนะครับหลายๆต้นก็จะ มีสองฝักนะครับถ้าหากมีความสูงของ ความสูงของต้นแล้วประมาณแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับขอไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับก็จะมีความสมบูรณ์นะครับของฝักมาด้วยเพิ่มจำนวนฝักมาด้วยสองฝักนะครับระยะห่างในการปลูกนะครับก็ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรต่อต้นนะครับประมาณที่พอเหมาะนะครับไม่งั้นต้นจะตายนะครับแสบมากนะครับยูเรีย นะครับหลังจากนั้นก็ พอใกล้จะออกดอกนะครับประมาณสามสิบเอ็ดวันสามสิบสองวันนะครับก็จะใส่ อีกสูตรหนึ่งนะครับพามาดูความเป็นธรรมชาตินะครับ โอ้มีมดขึ้นเต็มเลยครับแสดงว่า ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลยครับ นะครับนี่เป็นเกสรของเขานะครับ มีผึ้งนะครับ อ่ามีผึ้งนะครับ นี่นะครับมาเกาะนะครับตอนเช้าเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้สายแล้วก็ไม่ค่อยมี นะครับ ครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับสามารถยืนยันได้ว่า ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ โอเคนะครับก็ พามาชมนะครับแปลงทดลองปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับเป็นการรีวิวที่มีประโยชน์นะครับต่อหลายๆคนที่กำลังมองหาการปลูกนะครับเพื่อ รับประทานเองนะครับปลอดสารพิษนะครับอันนี้โอเคครับพบกันนะครับคลิปหน้านะครับ
Zombie Apocalypse.